สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็พามาสวนหลังบ้านเช่นเคยนะครับ เช่นเคย แต่ว่า <laughs> มาคราวนี้ผมจะพา เป็นช่วงฤดูนะครับ ที่ ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบนะครับ หรือว่าผู้ชายบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ จะเป็นฤดูเลยนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนขนฟูของเรานะครับ ขนฟูของเราเลย นะครับ นี่นะครับ จะเยอะมากเลยในช่วงนี้นะครับ พามาชม นะครับ เยอะแยะเลย ข้างบนนั่นนะครับ จะเยอะมาก เห็นไหมครับ เยอะแยะเลย แต่ละต้นนะครับ ก็มีกัน เยอะนะครับ พามาชมเป็นช่วงฤดูนี้เลยนะครับ จะมีค่อนข้างที่จะเยอะ ทุกต้นนะฮะ เกือบทุกต้นเลยจะมี ขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ บางตัวก็ห้อยต่องแต่ง เห็นไหมฮะ บางตัวก็ห้อย <laughs> บางตัวก็ลมมันแรงนะครับ ผมก็จะล้ม บางตัวก็ห้อยตองแต่งนะครับ บางตัวก็ เดินอยู่อย่างนี้นะครับ จะมีเยอะเลยนะครับ นะครับ อิ่มสุข Family พามาดู หนอนขนฟูนะครับหนอนขนฟูนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Imsuk Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ